ทรนด์ห้องนอนใหม่พร้อมตัวอย่างจริง การตกแต่งแบบเดิมๆ จะมีแค่เตียงโต๊ะข้างและตู้เสื้อผ้า ใช้งานได้น้อยเกินไป ลองทำตามไอเดียนี้ดูค่ะ หนึ่ง ทำเตียงแบบยกพื้น ปูด้วยที่นอนขนาดใหญ่ ระบายอากาศดีไม่อับชื้น สอง ปูพรมปลายเตียง วางโซฟาเล็กๆ สร้างมุมพักผ่อนสุดชิล สาม ออกแบบทางเข้าเป็นซุ้มโค้ง เรียบง่ายแต่ดูดี สี่ ดีไซน์ตู้เสื้อผ้าแบบเข้ามุม จุดเสื้อผ้าได้เยอะเป็นพื้นที่แต่งตัว ติดบานปิดให้เรียบร้อย สวยงามและกันฝุ่น ห้า เชื่อมต่อกับโต๊ะทำงานใหญ่ สะดวกทั้งทำงานและเรียน การจัดแบบนี้สร้างได้และใช้งานได้จริง มาดูห้องตัวอย่างที่นำไอเดียไปปรับใช้กันค่ะ ห้องนอนนี้ขยายเชื่อมกับ bay window เลยทำเป็นพื้นยกระดับ ด้านล่างสามารถเก็บของได้ ตรงกลางเป็นโต๊ะสำหรับแต่งหน้า แบ่งห้องเป็นสองส่วน ซ้ายเป็นเตียงขวาเป็นห้องแต่งตัว ความกว้างจากซุ้มโค้งฝั่งซ้ายไปขวาประมาณ สองจุดห้า เมตร โต๊ะแต่งหน้ายาว หนึ่งจุดสองแปด เมตร ความสูงของซุ้มโค้ง สองจุดห้า เมตร ช่องทางเข้ากว้าง เจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ก้าวขึ้นพื้นยกระดับตรงนี้ พื้นยกระดับกว้าง สอง เมตร เลือกใช้ที่นอนขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร ด้านข้างเหลือทางเดิน ห้าสิบ เซนติเมตร ที่นอนความยาวพอดี ไม่ยื่นออกมาจากช่องทางเข้า พื้นยกต้องระวังเรื่องความชื้น ควรเลือกที่นอนที่ระบายอากาศได้ดี ห้องดูไม่อึดอัด ทำตู้สูง สอง เมตรไว้ที่ปลายเตียงด้วย ใช้พื้นที่ในห้องให้คุ้มค่า พื้นที่แต่งตัวรูปตัวยูก็กว้างขวาง เข้าประตูทางซ้ายก็จะเห็นส่วนนี้ก่อนเลย รอเฟอร์ครบก็เข้าอยู่ได้แล้วค่ะ